เคียมรัน nabati เขาต่อสู้อยู่ในรุ่นแบนตัมเวทกติกามวยไทยค่ะทุกคน และก่อนหน้านี้นะคะทาง ONE ก็ประกาศออกมานะคะว่าเคียมรันเนี่ยจะได้ต่อสู้กับนาบิลอนันต์ในรายการ ONE หนึ่งเจ็ดศูนย์ และคิดว่าทุกๆคนคงคิดเหมือนกันใช่ไหมคะว่าผู้ชนะระหว่างคู่นี้อาจจะได้ตั๋วไปชิงเข็มขัดแชมป์โลกมวยไทยแบนตัมเวท แต่น่าเสียดายมากๆนะคะ ที่ตอนนี้การท้าชิงแชมป์สำหรับเคียมรันเนี่ยดูไกลขึ้นไปอีก เนื่องจากว่าซูเปอร์เล็กได้รับบาดเจ็บทุกอย่างเลยอลวนเปลี่ยนไปหมดค่ะ นาบิลต้องมาชกกับนิโค และเป็นการชิงตำแหน่งแชมป์เฉพาะกาลเคียมรันไม่มีคู่ต่อสู้ ส่วนเคียมรันตอนนี้นะคะ ไร้คู่ชกและแทบไม่รู้เลยนะคะว่าเขาจะได้มีโอกาสต่อสู้ในรายการ ONE หนึ่งเจ็ดศูนย์ อยู่ไหม แถมตอนนี้เขาดูห่างไกลจากการได้โอกาสในการชิงตำแหน่งแชมป์ในแบนตัมเวทมาก อย่างน้อยๆนะคะ ก็น่าจะเป็นปีอะค่ะ เพราะว่าผู้ชนะระหว่างนาบิลกับนิโคก็จะเป็นผู้ท้าชิง เข็มขัดแชมป์กับซูเปอร์เล็ก ซึ่งการต่อสู้คู่นี้นะคะ จะเกิดในรายการ ONE หนึ่งเจ็ดสอง และถึงแม้ว่าเคียมรันจะได้โอกาสชิงเป็นคนต่อไปก็ไม่รู้นะคะว่านานขนาดไหน เพราะผู้ชนะระหว่างนิโคกับนาบิลจะได้ต่อสู้กับซูเปอร์เล็กก็ ยี่สิบสาม มีนาคมแล้ว เราต้องดูสภาพร่างกายความพร้อมของแชมป์อีกเผลอๆนะคะ สิ้นปีหรืออาจจะหลังจากนั้นอย่างน้อยๆ น่าจะมี ห้าถึงหก เดือน แล้วด้วยความที่ผู้ท้าชิงในรุ่นแบนตัมเวทเนี่ยก็มีเยอะก็ไม่รู้นะคะว่าจะถึงคิวนาบติเมื่อไหร่ ก็อย่างที่รู้ๆกันค่ะว่าบางที ranking ไม่สำคัญการตลาดสำคัญกว่า แอดลองมองอีกมุมหนึ่งนะคะ ด้วยความสามารถของเคียมรันเนี่ยเขาสามารถขยับขึ้นไปในรุ่นเฟเธอร์เวทเพื่อรอเวลาชิงตำแหน่งแชมป์ในแบนตัมเวทยังได้เลยค่ะ และจากที่เห็นเห็นนะคะในเฟเธอร์เวทเนี่ยไม่ค่อยครึกครื้นสักเท่าไหร่ ถ้าเคียมรันขยับขึ้นไปเนี่ยอาจจะสร้างความสนุกให้รุ่นนั้นเพิ่มขึ้นก็ได้ และเผลอๆนะคะ อาจจะต่อสู้แค่ครั้งเดียวแล้วท้าชิงกับแชมป์กับตะวันฉายยังได้เลย แอดมินมั่นใจมากเลยค่ะว่าการต่อสู้ระหว่างตะวันฉายกับเคียมรัน nabati เนี่ยมันจะใหญ่มาก และอาจจะเป็นทางลัดให้ nabati เนี่ยได้ตั๋วชิงแชมป์ในรุ่นเฟเธอร์เวทเร็วขึ้นด้วย ใช่ค่ะ มันจะเป็นการต่อสู้ที่ยากทีเดียวเลยสำหรับ nabati แต่เมื่อโอกาสมันอยู่ตรงหน้าแล้ว ก็ต้องคว้าไว้ก่อน ดูนาบิลสิคะ นิโคคือคนที่เขายังไม่พร้อมที่จะเจอนะคะ แต่โอกาสมาก็ต้องคว้าไว้ก่อน และโอกาสที่มีวันนี้ไม่ได้มีสัญญาว่าจะมีในวันพรุ่งนี้ และแอดมั่นใจนะคะว่าตะวันฉายก็อยากได้คู่ต่อสู้หน้าใหม่ๆเช่นกัน ในสี่ไฟต์ล่าสุดของเขาเนี่ยเขาต่อสู้คนเดิมไปแล้วสองครั้ง แล้วกำลังต่อสู้กับซูเปอร์บอลที่ซึ่งเพิ่งต่อสู้เป็น ยี่สิบสอง ธันวาคมปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาค่ะ ก่อนที่จะต่อสู้กับซูเปอร์บอลก็ต่อสู้กับพี่โจณัฐวุฒิ และหลังจากที่ต่อสู้กับซูเปอร์บอลไปก็ต่อสู้กับพี่โจณัฐวุฒิอีก และตอนนี้ก็กำลังจะต่อสู้กับซูเปอร์บอลอีกในศึก ONE หนึ่งเเจ็ดสิบ เอาจริงๆนะคะ ไม่ใช่แค่แฟนมวยนะคะ ที่เบื่อกับการดูการต่อสู้ของคู่เดิมๆ บางทีนักมวยเองเนี่ยก็เบื่อบ้างแหละที่เจอคนเดิมๆสลับไปสลับมา การได้เจอคู่ต่อสู้หน้าใหม่ๆ บางทีมันก็ทำให้กระปรี้กระเปร่า ตื่นเต้นได้เจออะไรใหม่ๆ มันน่าจะ feel เดียวกับเวลาที่เราจะไปเข้าค่ายตอนเด็กๆไหมคะ ตื่นเต้นนอนไม่หลับเตรียมตัวเช็คความพร้อมพร้อมทุกอย่าง แอดเลยไปไกลแล้วง่ายๆนะคะ มันจะมีความตื่นเต้นและมันเป็นอะไรที่ท้าทายเวลาเจอของใหม่ๆ อย่างหนึ่งที่รับประกันได้เลยนะคะ คือการต่อสู้ครั้งนี้ไม่น่าจะมีใครต้องเสียอะไรเลย ถ้าสมมตินาบาติแพ้นะคะ เขาก็ยังได้ค่าตัวที่สูงขึ้นได้ฐานแฟนคลับที่เพิ่มมากขึ้น และน่าจะเป็นที่รู้จักเพิ่มมากขึ้นด้วย และถ้าตะวันฉายแพ้ก็เหมือนกันเลยค่ะ แต่ถ้าให้แอดเลือกว่าชอบใครนะคะ ก็นอกใจไม่ได้เลยค่ะ ยังไงก็ตะวันฉาย ตะวันฉายเนี่ยออกอาวุธครบเครื่องกว่า อาวุธหนักกว่าและที่สำคัญนะคะ มีประสบการณ์ในรุ่นเฟเธอร์เวทมากกว่าด้วย ก็อยากให้นาบาติลองเก็บไปคิดนะคะ เพราะยังไงตอนนี้เขาก็ไม่มีคู่ชก และไม่รู้นะคะว่าจะอีกนานแค่ไหน ถ้าขยับขึ้นไปเก็บประสบการณ์ก็ไม่ใช่เรื่องที่แย่เท่าไหร่นะคะ ทุกคนคิดว่าไงคะ คอมเมนต์มาคุยกันได้ค่ะ ทุกคนคะแอดถามนิดนึงค่ะว่าเสียงแอดเนี่ยมันน่ารำคาญมากไหมคะ พอดีว่ามีคนมาคอมเมนต์นะคะ ว่าอยากดูแต่เสียงน่ารำคาญไปหน่อย ถ้าทุกคนมีวิธีแก้ไขแนะนำแอดมินมาได้นะคะ แอดมินจะปรับปรุงและพัฒนาให้ดีขึ้นค่ะ